สวัสดีครับ ผมบิวตี้นะครับ วันนี้นะครับก็วันที่ 5 พฤษภาคม 2566 นะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นตอนที่ 2 นะครับของการรีวิวกล้องวิดีโอตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ Canon IXY DVM นะครับ หรือว่า Optura 200MC นะครับ กล้องวิดีโอนะครับที่ทะลุมิติข้ามยุคข้ามเวลามาจากยุค Y2K นะครับ มาอยู่ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการเชื่อมต่อกล้องขึ้นทีวีนะครับโดยอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่แค่อย่างเดียวนะครับ ก็คือสาย AV นะครับ โดยที่ปลายข้างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น หัวแจ็ค3สีนะครับ อย่างที่เราคุ้นเคยกันก็มีสีเหลืองนะครับ เป็นสัญญาณภาพ แล้วก็สีขาวกับสีแดงก็จะเป็นสัญญาณเสียงนะครับ เป็นแบบสเตอริโอ แล้วก็ปลายอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นหัวแจ็ค 3.5 มิลนะครับ แบบเดียวกันกับที่ เป็นหัวแจ็คหูฟังนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเชื่อมต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อหัวเสียบ หัวแจ็ค3สีเนี่ยนะครับ กับทีวีก่อนนะครับผม ผมก็จะเอียงทีวีลงมานะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมีช่องเชื่อมต่ออย่างนี้นะครับผม เนี่ยนะครับ อันนี้คือสีเหลืองนะครับ ช่องสีเหลือง เดี๋ยวผมก็จะเอา ไอหัวแจ็คสีเหลืองนะครับเสียบเข้าไปก่อนนะครับผม แล้วก็ที่เหลือนะครับ สีขาวกับสีแดงนะครับผม อย่างนี้นะครับ อันนี้เชื่อมต่อกับทีวีแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมก็จะเอาหัวแจ็ค 3.5 มิลนะครับ ไปเสียบกับกล้องนะครับผม ก็ช่องเชื่อมต่อของกล้องจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีฝาปิด เดี๋ยวผมจะเปิดฝาก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วมันก็จะมีช่องเชื่อมต่ออย่างที่เห็นนี้นะครับ สีเหลืองก็คือช่องเชื่อมต่อ AV นะครับ สีแดงเป็นช่องเชื่อมต่อไมค์นะครับ สีดำคือเชื่อมต่ออะไรก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมจะเอาหัวแจ็คเนี่ยนะครับ เสียบกับ หัวแจ็คเนี่ยนะครับ เสียบกับช่องสีเหลืองนะครับ แล้วก็ จะกางจอออกมานะครับ อย่างนี้ เนี่ยนะครับกางจอออกมาแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดทีวีก่อนนะครับผม เปิดทีวีแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในโหมด HDMI นะครับ เปิดมาก็เป็นต่อเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้อยากจะดูเป็นต่อนะครับ ผมอยากจะดูการเชื่อมต่อ ระหว่างกล้องกับทีวีนะครับ อะไรวะ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดที่โหมด AV นะครับผม ตอนนี้ไม่มีสัญญาณนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะเปิดกล้องไปที่โหมดถ่ายคลิปก่อนนะครับผม อย่างนี้ เนี่ยนะครับ ขึ้นทั้งจอกล้องขึ้นทั้งทีวีนะครับ อุ้ย เสียงอะไรวะ ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ โอ้ย ไม่เอาแล้วครับ เปลี่ยนโหมดแล้วครับ เปลี่ยนมาโหมด Playback แทนนะครับ เปิดโหมดถ่ายคลิปนี่คือ มันได้ยินเสียงยังไงยังไงก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวคนดูจะหลอน โอเค ก็คือเป็นเพราะว่าตั้งกล้องไว้ใกล้ทีวีนะครับ มันก็เลยเกิดเสียงสะท้อน โอเค ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาอยู่ในโหมด Playback แล้วนะครับ และเดี๋ยวผมจะเล่นคลิปที่อัดลงในม้วนเทปก่อนหน้านี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะกด play แล้วนะครับ และเดี๋ยวดูนะครับ
ฟังเพลงนี้ก่อน บอกเลยนะคะถ้าไม่ฟังคอนเสิร์ตนี้ระวังจะเสียใจนะคะ
นี่ พี่วี พี่วี นี่ ภาพที่ขึ้นทีวีนี่ชัดมากๆครับ คลิปที่ ลงก่อนหน้านี้เนี่ย ผมก็ใช้วิธีถ่ายจากจอของกล้องเนี่ยแหละครับ เนี่ยถ่ายแบบนี้นะครับ เพราะว่าไม่มีไอตัวแปลงสัญญาณเข้าคอมนะครับ ก็เลยต้องถ่ายด้วยวิธีนี้ แต่เดี๋ยวถ้าได้ไอตัวแปลงสัญญาณมา เดี๋ยวได้ดูแบบชัดๆแน่นอนครับ ชัดทั้งภาพชัดทั้งเสียงครับ นี่พี่วี You better love me นี่ นี่
ไม่รักแล้วเธอจะเสียใจ
โอเค ถ้างั้นผม หยุดคลิปเท่านี้นะครับผม
ใครก็จริงเธอ
อันนี้ผมกดปุ่ม stop เลยนะครับ หลังจาก stop แล้วเนี่ย จอก็จะเป็นจอฟ้าอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอปิดกล้องเลยนะครับ ปิดกล้องแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวจะถอด สายแล้วนะครับ โอเค ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการรีวิวนะครับตอนที่2นะครับสำหรับกล้อง วิดีโอนะครับ Canon IXY DVM นะครับหรือว่า Optura 200 MC นะครับที่ในวันนี้นะครับรีวิวในส่วนของการเชื่อมต่อกล้องกับทีวีนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนดูไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปนะครับจะพูดถึงเรื่องของการเชื่อมต่อกล้องนะครับขึ้นโน้ตบุ๊กหรือว่าขึ้นคอมนะครับเพื่อที่จะแปลงไฟล์วิดีโอนะครับ แปลงเทปวิดีโอนะครับเป็นไฟล์วิดีโอนะครับเดี๋ยวคอยติดตามดูกันได้เลยนะครับโอเคครับผมบิวตี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ